ตรงนี้ให้เป็นหมู่บ้านเดียวกัน
อ๋อ
แล้วก็ กลางคืนก็ดีกลางวันก็ดีก็เดินคำไป หาสู่กัน
อ๋อ
เวลาเราทำบุญที่นี่ทั้งโน้นก็เดินมา
ครับ
เวลาทำบุญทั้งโน้นทั้งนี้ก็เดินไป
ครับ
แล้วก็ให้เป็นพี่น้องกัน
ให้เป็นพี่น้องกันครับ
มาให้แยกกัน
ครับ
แล้วก็เราต่อสะพานไว้ที่ แต่แผ่นดินนี่แยกจริงแต่ว่าสะพานเราไม่ให้แยก
สะพานเชื่อมแผ่นดิน
เชื่อมแผ่นดิน
และเชื่อมใจคนด้วย
เชื่อมใจคนได้
ครับผม
แล้วก็ <coughs> ทุกคนก็มัน หาโซกันอยู่ทุกวันทุกวันนี่ก็เดินอยู่ทุกวันใช่ไหม
ครับผม
แผ่นน้ำอาจแยกแผ่นดินได้ แต่สะพานแห่งนี้เชื่อมได้ทั้งแผ่นดินและจิตใจคน ไม้ที่นำมาสร้างเป็นไม้ทั้งต้นที่ถูกตัด เลื่อยและก่อสร้างด้วยแรงคน วันแล้ววันเล่า ต้นแล้วต้นเล่า ด้วยสองมือ และแรงศรัทธาที่มีต่อหลวงพ่ออุตตมะ
ส่วนที่ลึกที่สุดของสะพานที่วัดจากใต้น้ำขึ้นไปถึงข้างบนนี้เลยนะครับลึกที่สุดตอนนี้ประมาณ 4-50 เมตรด้วยกันนะครับ 4-50 เมตรครับท่านผู้ชมใช้แรงคนเป็นคนสร้างใช้แรงคนเป็นคนปักเสาพวกนี้ลงไปเขาทำได้ยังไงครับ ใครเป็นวิศวกรก่อสร้างนะครับหลวงพ่อ
เนี่ย
ครับ
คนที่นั่งอยู่นี่
หลวงพ่อเป็นวิศวกรก่อสร้างเองครับโอ้โหยอดเยี่ยมมากแล้วหลวงพ่อครับมีเหตุผลอะไรคือผมเห็นว่าสามารถสร้างไปตรงๆได้เลยผมเห็นสร้างแล้วมันมีโค้งเลี้ยวนิดหนึ่ง
ไม่
ครับ
แต่เราจะสร้างโค้งนี่เป็นอย่างนี้
ครับ
เราต่อไปเนี่ยเวลารอดไปเนี่ยให้เขาคงไปสิ
อ๋อ
ถ้าโค้งเนี่ยเขาเรียวใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
เขาไปเรียวมากเกินไป
อ๋อถ้าตรงก็จะไปเร็วมากไป
ด้วยความคิดนี้เอง หลวงพ่ออุตตมะ จึงให้สร้างสะพานนี้เป็นสะพานที่มีความคดเคี้ยว เพราะหากเป็นสะพานตรง อาจเกิดอันตรายได้ โครงสร้างของสะพานอุตตมานุสรณ์ เป็นโครงสร้างซึ่งใช้ไม้ประกอบในการสร้างทั้งสิ้น ไม้แต่ละต้น ที่ถูกปักลงไปในน้ำซึ่งมีความลึกไม่ต่ำกว่า 10 ถึง 20 เมตร ซึ่งการปักฐานสะพานนั้น แต่ละต้น ต้องใช้แรงคน 10 ถึง 20 คน ซึ่งแทบไม่น่าเชื่อว่าเฉพาะแต่แรงคนเท่านั้นโดยไม่มีเครื่องจักรใดๆจะสามารถสร้างสะพานแห่งนี้ขึ้นมาได้ และถ้าหากต้องจ้างใครสร้างสะพานแบบนี้ขึ้นมา คงต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลแต่สะพานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยไม่ต้องเสียค่าจ้างในการก่อสร้างแม้แต่เพียงบาทเดียว ด้วยศรัทธาประสาทะ ที่มีต่อหลวงพ่ออุตตมะ จึงทำให้คนที่นี่ได้สร้างสะพานแห่งนี้ขึ้นมา ซึ่งจากการพิสูจน์ของเราแล้ว เราต้องยอมรับว่าเรื่องราวเหล่านี้ท้าทายจิตใจมนุษย์ ท้าทายจิตใจเราท่านอย่างแท้จริง